วันนี้มาที่โรงไฟฟ้าอยู่กลางกรุงโคเปนเฮเกนแล้วก็ตรงนี้จะเป็น ลานสกีด้วยนะคะ ซึ่งเปิดให้บริการเอ่อเป็น คือเป็นทางขึ้นเดินโรงไฟฟ้านั่นเอง แต่ว่าแปลงสภาพให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยว จะเห็นว่าทางซ้ายเนี่ย สามารถที่จะ เอ่อ ใช้ห่วงนะคะสำหรับคนที่จะไปเล่น จะเห็นว่าคน ขึ้นไปยืนนะคะ เสร็จแล้วมันจะมีห่วงบริการเห็นไหมคุณพ่อกับเด็กขึ้นไป แล้วมันก็จะลากขึ้นไปถึงเนิน ตรงนู้นนะคะ อันนี้เป็นเนินแรก สุดจากเนินนี้ก็สามารถเดินขึ้นไปข้างบนได้เป็นลานสกีสูงสุดนะคะ ก็ถ้าเราจะเดินขึ้นไปชมวิวเฉยๆ ซึ่งวันนี้เราจะเดินกันตอนเย็นนะคะ ตอนนี้คือประมาณสี่โมงเย็นมันมืดแล้ว แต่ว่าก็ยังมีไฟให้เราเดินได้นะคะ ส่วนตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นลาน slope สกีสำหรับ beginner นะคะ ตรงนั้นเสียตังค์นิดหน่อย ถ้าจะใช้บริการนะคะ แต่วันนี้เรามาออกกำลังเฉยๆเราก็จะเดินขึ้นค่ะ คือที่เดนมาร์กเนี่ยหิมะไม่หนาพอนะคะ แล้วก็ไม่มีเขาให้เล่นสกี เขาก็เลยแปลงสภาพพวกโรงไฟฟ้าเนี่ยให้เป็นเนินสำหรับใช้เล่นสกีได้อะ หญ้าก็จะเป็นหญ้าเทียมค่ะ ก็จะเห็นว่านักกีฬาเขาก็จะใส่สกี ที่เท้าเห็นไหมคะ แล้วก็ยืนปุ๊บมันก็จะพาเลื่อนขึ้นไปข้างบนได้เลย อุปกรณ์สามารถเช่าที่นี่ได้หมด คนที่เหนื่อยก็นั่งพักได้ค่ะ นี่ก็คือทางขึ้นค่ะ ที่เขาพัฒนาขึ้นไป ตอนนี้มองไม่เห็นยอด เห็นแต่ไฟที่อยู่ข้างบนนะคะ แล้วก็ควันที่เกิดจากการทำกระแสไฟฟ้าค่ะ อันนี้เป็นยอด slope ที่คนสกีลงมาแล้วก็หมุนเลี้ยวลงไปค่ะ เป็นจุดโค้ง ตรงนี้จะเป็น ได้ยินเสียงหอบ ข้างบนที่เป็นไฟไฟนั่นก็คือจุดที่เป็น โรงไฟฟ้านะคะ พักเหนื่อย ตอนนี้เดินมาถึงข้างบนนะคะ จะเป็น rooftop cafe ค่ะ คือที่เนี่ยเขา อนุญาตให้ มีการก่อตั้งโรงไฟฟ้าถึง ห้า จุดนะคะ ในประเทศในเฉพาะโคเปนเฮเกน แล้วก็เขาควบคุมสถานที่ให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมได้ดีนะคะ ก็แปลงสถานที่ให้เป็นที่ท่องเที่ยวด้วยค่ะ ตอนนี้เราอยู่ด้านบนของโรงไฟฟ้านะคะ ตัวนี้จะเป็นรอกสำหรับให้นักกีฬา เอ่อนั่งรถเคเบิลขึ้นมาตรงจุดสูงสุดนะคะ แล้วก็ สไลด์สกีลงไป ตรงนี้เรียก CopenHill ค่ะ ในวันอากาศดีๆก็คงจะได้เห็นวิวโคเปนเฮเกนทั้งหมดนะคะ เวลาดึงตัวขึ้นก็ทำอย่างนี้นะคะ หนีบ ในระหว่างขาอย่างเงี้ยค่ะ ขึ้นไป อ่าแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ หนีบขึ้นไปแบบนี้ ถึงยอดนะคะ เนี่ยค่ะ หนีบขึ้นไปเรื่อยๆ เห็นไหมคะ หนีบขึ้นไปเรื่อยๆ ไปถึงด้านบนสุด แล้วก็สกีลงไปเรื่อยๆ ถึงด้านล่างค่ะ มาแล้วค่ะ สกี จากข้างบน ลงมาแล้วค่ะ ไม่มีหิมะก็เล่นได้ โค้งแล้วค่ะ โค้ง ลงไปนู้นแล้วค่ะ ตีโค้ง วันนี้กลับมาเที่ยว CopenHill ค่ะ ในวันอากาศดีวันอาทิตย์ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนี้ค่ะ เจมส์ ราช สวัสดีค่ะ
Det står Gelena. Den der var i sidst. Where's Rod? Where did Bajanga?
เห็นกังหันลมไหมคะ บนยอด บนยอดของ CopenHill นะคะ วันนี้วันอาทิตย์คนก็จะเยอะหน่อย มีเจ้าหน้าที่จากคาลสเบิร์ก มาขาย มีทั้ง ช็อกโกแลตร้อน แล้วก็โค้ก ส่วนบาร์ข้างล่างก็จะมีขายเบียร์ด้วยนะคะ
You want something? Hot chocolate?
อุณหภูมิตอนนี้ประมาณสององศานะคะ แต่แดดดีวันนี้วันอาทิตย์ ตรงนี้จะเป็นคาเฟ่ rooftop นะคะ จะมีป้ายให้ห่างกันสองเมตร ตรงนี้ถ้าเราเดินขึ้นมาได้นะคะ ก็จะมีบาร์ ขายกาแฟ ขายเครื่องดื่ม แล้วก็มีเบียร์คาลสเบิร์กแน่นอน ดูคนต่อแถวค่ะ ก็จะมีจุดให้เรายืนเว้นระยะนะคะ สองเมตรราวๆหนึ่งเมตร ยกเว้นมาเป็นครอบครัวเขาจะยืนติดๆกันนะ ที่นี่เขาก็ใช้ความสำคัญของเด็กนะ ขนาดเราขึ้นมาถึงด้านบนสุด ก็จะมีสนามเด็กเล่นเล็กๆข้างบนนะคะ ที่นั่งก็จะมีให้นั่งกระจายกระจายกันออกไป ก็มีคนระวังอยู่บางคน ตรงไหนคนเยอะก็ต้องระวังนิดนึงใส่หน้ากากนะคะ ถึงเป็นที่โล่งเปิดก็ต้องระวัง
Yeah.